81 82 83 ตุ๊ ร้อนจังแฮะ คงราวๆ 100 ขั้นนั้นละ อากาศเย็นสบายจังแฮะ นั้น UFO หรือ หมวก หมวกละมั่งมาทางนี้สิ มาทางนี้เลย ฮึบ
เมื่อกี้ถูกลมพัดปลิวมา ค่อยยังชั่วหน่อยนึกว่าจะตกลงไปข้างล่างซะแล้วสิ คงแย่ละเพราะบันไดนี้ยาวซะด้วย
อือ ยาวแฮะ
จะนับยังไงก็มี 99 ขั้นละน่า
เอ๋ 98 99 100
โกหกน่าต้องมี 99 ขั้นสิ
แต่ผมนับมาตั้งแต่ข้างล่างนะ
ไม่ใช่จริงๆนะ ตอนฉันนับนะได้ 99 ขั้นจริงๆนะ
งั้นคงนับผิดมั่ง
แหมดูพูดเข้าสิ คนที่ผิดนะนายละมั่ง
ไม่มีทางมี100ขั้นแน่ๆเลย
99 ขั้นย่ะ
งั้นก็เอาอย่างงี้ มี 99.5 ขั้นเลยเป็นไง
แบบนี้ถึงจะดีที่สุดสินะ
มันก็ทำนองนั้นแหละ
คุณไม่ใช่คนในเมืองสินะ
เอ๋ ทำไมถึงรู้ล่ะ
ก็สำเนียงนายแปลกๆนี่น่า ฉันต้องไปแล้วนะ
เอ๋งั้นเหรอ ไปก่อนนะ ผมชื่อคาสึกะเคียวสึเกะครับ เฮ้เฮ้ หมวกละ คือว่ามันก็มีเหตุผลที่ต้องย้ายมาอยู่ในเมืองนี้นะครับ
ยกให้จ๊ะ ก็คุณใส่แล้วดูเข้าท่าดีนี่น่า
ขอพูดตามตรงเลยนะครับ ผมชักชอบเมืองนี้ซะแล้วสิ